กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เรามาอยู่กับขอคุยพ่อไก่นะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาพบพ่อพ่อพบกันอีกแล้วเด้อพี่น้องในวันที่สิบเอ็ด
ครับผม ครับ
สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่เก้าสิบแปดเด้อ
ครับผม อี พี ที่เก้าสิบแปดเนาะครับเนาะ
เอาก่อนอื่นขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ครับผม
คลิปสามตัวไปไอ้คลิปสามตัวเก้าสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
เอาตัวแรกไปให้พ่อสมัครเด้อ
ครับ
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เอาจัดส่งเรียบร้อย
ครับผม
เรากาอีกสองตัว ไปหาคุณพ่อพิศักดิ์สันเด้อ
ครับผม
เอออีพ่อนายกพิศักดิ์สันอยู่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ครับผม
จัดส่งวัตถุโตแล้วให้คำคำคุ้นคุ้นออกแม่แพ้ลูก
ครับ
อืมเรียกง่ายๆกินยาเก่งๆเอาเงินแสนเขาบ้านเอาเงินล้านเขาเฮือน
ครับผม
เอาเมื่อนี้มีน้ำเสนอสองรายการโอ้โอ้
ครับผมมือนี้เขามีอยู่สองรายการเนาะครับเนาะ
อ่าไปจูงใจคันแท้นี่
อ่า ครับผมเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเอา
แม่สาวแพ็คคู
นี่ก็คือผู้ใดสะดวกก็คือยกคู่อ่าถ้าบ่ยกคู่เขาก็มีเป็นราคาเปิดเป็นตัวไผตัวมันอยู่เนาะพ่อเนาะ
แมน แมน
เอาแต่ว่าต่อใส่คู่กันก็อาจจะถือก็เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาตัวแรกก่อน
เอาไปพบกับตัวที่หนึ่งเลยครับครับผมมาพบกับตัวที่หนึ่งเนาะครับ
เอาเอาตัว ครับ
ครับพ่อตัวที่หนึ่งนี่สถานะเพื่อเป็นยังไงครับผม
เอาไอ้กล้วยน้อยแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น
ครับผม
ร้อยสามสิบบวกลบอายุสิบสามเดือน
ครับผมอายุสิบสามเดือนเนาะครับเนาะ
เพิ่นเป็นลูกบิ๊กบุรีรัมย์
ครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อย
สามสิบบวกลบครับ
สามสิบบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เออเศร้าแล้ว
อายุสิบสามเดือน
แมนแมน
เป็นลูกสาวของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์เนาะครับ
อืม บิ๊กบุรีรัมย์ได้สิบสามเดือนฟันน้ำนม
ครับผม พี่น้องครับเป็นแม่สาวฟันน้ำนม
แมน
อ่านี่แหละพี่น้องครับลูกสาวของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์พี่น้องเมืองช่วงท้ายพี่น้องครับ
พูด เอาเมืองไทยก่อนก็ได้ พูด ไทยเต็มนี่ละเขาเอิ้นบักนาวตัด
พี่น้องไอ้คุณนะ อืม ตัวนี้เขาลงคลิปไปก้อนหนานั้นเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่านี่แหละพี่น้องครับเพิ่นลุดมัดจำเด้อพี่น้องเด้อ
รถมัดจำพี่น้อง
อ่าที่แรกว่าสิส่งเช้านี่แหละพี่น้องครับมื้อเช้านี่
แมน
เพิ่นก็บ่พร้อมเนาะอ่าเพิ่นก็เลยโทรมา
อ่ะบ่พ้องกับ บ่เป็นหยัง
บอกพี่น้องครับก็บ่เป็นหยังนี่แหละพี่น้องครับพูดนะ
อืม เอาไงนี่ละบ่เอาเงินเพิ่นดอก
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งต้นโตพี่น้องครับ เนี่ยท้ายหางดีพี่น้องครับท้ายมะนาวตัดเนาะครับเนาะ
เปิดรายยี่สิบเก้าคะแนน
ครับผม สองหมื่นเก้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
อ่าเป็นราคาเปิดราคามือนี้เนาะพอเนาะอ่าเป็นราคาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
แมนลูกบิ๊กบุรีรัมย์ มาเบิ่งหน้าตา
เนี่ย พูดนะพี่น้องครับเบิ่ง
มาเบิ่งหน้าตาพูด
โอ้ ยหน้าตาหน้าเขานี่พี่น้องครับเบิ่ง
พูด พูด พูด
เนี่ย
ตาแต้มนั่น
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับอัตลักษณ์ควายที่ชัดเจนมากเลยพี่น้องครับควายหน่อยตัวนี้เบิ่ง
ตะลัก พูด
เนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับเนี่ย
พูด พูดเบิ่งเบิ่งพูด
พูดนะเบิ่งพี่น้องครับแข้งขา จีบเล็บจีบเท่าดีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยหน้าตาสวยมากเนี่ย
มัน กล้องสองทางเป็นครูที่พี่น้องนี่สายเพชรอุดรได้แม่เพิ่นเด้อ
อืมครับ เนี่ย เกิดจากแม่สายเพชรอุดรพี่น้องครับ
ขวัญทัดมาล่าสองดอก
อืมมีขวัญทัดมาล่าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ข้างหูเพิ่นอืม
ขวัญหาบเงินหาบทองก็คู่หนึ่ง
ครับผมเนี่ย
อืมขวัญเหล้าเขาแตกก็คู่หนึ่ง
พี่น้องเอ้ย ครับหนังหนาเนาะพ่อเนาะอ่าหนังหนาซาใหญ่พี่น้องครับเบิ้งท้ายหาง
โอเค ร่างหนาตาสร้าง
ที่สำคัญแหละพี่น้องครับท้ายหางเพิ่นสวยมากพี่น้องครับ
แมนแมน
เนี่ยพ่อจุงย่างลงไป
เปิดไว้ยี่สิบเก้าคะแนนมาหล่ะมา
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เอาไปใส่หมูได้อพี่น้องเด้อ
ราคาเปิดเบิ้งนี่แหละพี่น้องครับ
โอเคไม่ใช่สอนเลยละกล้วยตัวนี้
เบิ้ง พี่น้องครับต้นโต
หนังหนาซ้ายไง
อ่า
อืม
เอาคุณนะพี่น้องครับอัตลักษณ์นี่ชัดเจนมากพี่น้องครับ
แมนเอา
สไตล์ของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์เลยพี่น้องครับเนี่ยพ่อเพิ่นกับอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องครับ
แมน เอ๊บมา
เนี่ยเบิ้งคุณเอาพ่อทวนนะครับ
เอาคุ้ยแม่นี่ได้ความสูงร้อยสามสิบบวกลบนะ
ครับผม
อายุเพิ่นสิบสามเดือนเป็นลูกสาวของบิ๊กบุรีรัมย์
ครับผม
เปิดคะแนนไว้ยี่สิบเก้าคะแนนเนาะ
ครับผมสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดของเพิ่น
แมน โอ้ย
อ่าผู้ใดมักแม่นี่ก็โทรเข้ามาสอบถามพี่น้องครับ
เอาไปใส่หมูพี่น้องเอาไปใส่หมูกัน
หรือว่า ครับผมหรือว่าสะดวกสิยกคู่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะตกคู่เพิ่นกินหญ้าอยู่ทั้งหลังพี่น้องครับอ่ากินหญ้าอยู่ทั้งหลัง
เป็นหมู มา อืม
อ่านี่แหละพี่น้องครับมือนี่คุณนะ
โอเคเลย โอ้ยเหนียกหลายหลายพี่น้องกัด
พี่น้องเอ้ยคุณ
เหนียกเอา
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผมผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
ครับควายแม่นี่เด้อเป็นสาวฟันน้ำนมอายุหกเดือน
ครับผมเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ
กลัว แมน
อายุหกเดือน
สนตะไคร้สนตะไคร้ได้ไอ้สามมือสี่มือนี่แหละพี่น้อง
ครับผมเพิ่งสนตะไคร้ไม่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาสี่มือนี่แหละ เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไม้อายุหกเดือนความสูงร้อยยี่สิบบวกลบ
ครับผมเป็นลูกสาวของเจ้าไม้ครับผม
เบิ่งหลวดพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งหลวด
เนี่ยค่อยหน่อยสนตะไคร้ไม้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม แต่ว่าหักกำลังหัดหกเสียก
อ่าแม่เพื่อนนี่สูงหลายปานใดพ่อ
สูงร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าคนนั่นพุ่น
ครับผมเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเบิ่งไทยเบิ่งไทยเบิ่งไทย เบิ่งไทยขออ่อนซ่อนนะไทยพุ่น
เนี่ยพี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ
พุ่น
อ่าพันธุกรรมดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ลูกสาวเจ้าไม้โอ้เป็นควายแข้งขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
เล็บงามขนาดพี่น้อง ใหญ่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 พี่น้องเอามาเบิ่งหน้าตามามามาเบิ่งหน้าตามา
อ่าควายหน่อยตัวนี้แข้งขาใหญ่ๆพี่น้องครับแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่อีหลีพี่น้องครับ
มามาเบิ่งหน้าตาเอาไปเล่นน้ำก้นกันพุ่น
เนี่ยเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องครับคุณ
เบิ่งได้ขัดพุ่นพุ่นเออ๊พุ่น
บู ยเนาะพี่น้องเบิ่งคุณนะ
โอ้ยกล่องฟูพุ่น
ครับผมเนี่ย
ตาแต้มแก้มเจ้ากระจ้ำน่ะเห็นบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับเนี่ย
เออมาละมา ออกออกโทอทัศน์บ่
ครับเบิ่งเนี่ยแหละพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องครับอ่องข้อขาวสองอ่องพี่น้องครับนี่เบิ่งที่สำคัญคือขาใหญ่มาก
เฮ้ย กำลังสิเปลี่ยนเสียก ขาบอกไงเลยพี่น้องพุ่นขนาดกล้วยน้อยหกเดือนหนึ่ง
เนี่ยพี่น้องครับเทียบกับรองเท้าบูทได้เลยพี่น้องครับเบิ่ง
พุ่น
ขาใหญ่กระดูกใหญ่อีหลีพี่น้องครับเล็บงามอ่า
เบิ่งหนัง เบิ่งหนังหลวดเหลี่ยมยุบยุบอยู่
เดี๋ยว เอาพอจุงย่างยาวๆขึ้นไปเลยก็ได้ครับผม
เดี๋ยวมาลงมา
เนี่ยพี่น้องครับกำลังหัดจุงเป็นเด้อพี่น้องเด้อจุงเป็นเนี่ย
เออ แมนแมนกำลังเป็นเป็นเสียกเป็นปอ
อืมเนี่ยพี่น้องครับคุณนะ
เออเห็นนะ
ลูกสาวของเจ้าไหมพี่น้องครับพันธุกรรมดีๆ
เอาไปใส่กันเอาไปใส่กัน นกแพ็คคู่เลยพี่น้อง
เนี่ย เนี่ยถ้าเอาเป็นคู่เขาก็มีราคาพิเศษนะพ่อเนาะเออนี่แหละบุญนะเพิ่งพี่น้องครับ
ครับ แมนแมนแมน อ่ะ ปวด
เนี่ยจัดท่าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีมากพี่น้องครับ
ปวด โอ้ ดีดีเอาควายแม่นี่เด้อเป็นลูกสาวของเจ้าไม่อายุเพิ่นหกเดือนปลายปลาย
อ่ะพ่อ ครับผม
เอาเปิดไว้ยี่สิบห้าคะแนนเด้อ
ครับผมสองหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมน นี่ละควายอนาคตพี่น้องเอาไปเลี้ยง
อ่า ครับผมผู้ใด
ไปใส่หมู
พอมีกำลังก็ยกคู่ก็ได้เนาะพ่อเนาะอ่าราคาคู่เขาก็จะมีให้เป็นราคาพิเศษให้พี่น้องครับผม
แมนแมน ข้อ ข้อตันปานควายผูพุ่นละเป็นลันเป็นลันดูหมูเจ้าเห็นบ่นี่
ตัด เรือเอาพ่อจับไปใส่กันเลยก็ได้ครับตัวคู่เพิ่นพ่อเออจูงไปหากันเลยก็ได้ครับ
มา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 
เนี่ยให้พี่น้องเปรียบเทียบเบิ้งพี่น้องครับ ตัวนี้หกเดือนอ่า
มา
เนี่ยเอาไปใส่คู่กันพี่น้องครับเบิ่ง
อืม มา บ่ได้แพ็คคู่รับรองบ่
ควายงามคู่พี่น้องครับ
ส้นกัน โอ้ย
คือเพิ่นติดกันแล้วเนาะพ่อเนาะเนี่ย
แมน เอามาจะ
นี่พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งผมให้เบิ่งช่วงท้ายใส่กันพี่น้องครับ
เอาเอามาเอามาเอามา
เนี่ยเบิ่งท้ายหางพี่น้องครับผม
เออเห็นเนาะ
โอ้ยท้ายหางไหมพี่น้องเอ้ย
ใส่กันเลยสบายโกเลย
กูนะ
เออพุ่นมี
ท้ายใหญ่ๆพี่น้องครับเนี่ย
มีแต่ไทยดีๆคอยละพ่อใจ
หนังดีทั้งสองตัวพี่น้องครับเนื้อหนังนี่
เออคอยละพ่อใจอะไรคุ้ยไทยงามๆนี่
อืมเนี่ย
อืม พูด
ครับผมพันธุกรรมของพ่อบิ๊กบุรีรัมย์เนาะอ่ากับเจ้าไม้นี่แหละพี่น้องครับ
เอา แมนแมน แมน เอา
เนี่ยผู้ใดเป็นมือใหม่หัดขับกันนี่แหละพี่น้องครับเนี่ยเอาคู่นี้ไป
เอาสำหรับพี่น้อง อืม กูนี่
อ่าช่วงนี้ก็คือพี่น้องเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
มีหมองเลี้ยงเฟี้ยงหอมกินพอดีเลยพี่น้องนี่เห็นไหม
อ่าเริ่มมีหมองเลี้ยงหมองปล่อยพี่น้องครับ อืม
เออ
นี่แหละพี่น้องครับ
กล้วยงามคู เอาเอาแต่ละบัดนี่
<laughs> ครับผมเอาพ่อฝาก
ครับ
เอฟ ซี นะครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อทุกการติดตามผู้บ่ได้กะ เอากล้วยออกมาใหม่กะมาเบิงเอา
ครับผม
เออกล้วยมาใหม่อันคัน หมู่บ่ได้กะโทรมาหลายสาย
ครับ
หลายสายคันบ่ได้กะมาเบิงสองตัวนี่ก็ได้
ครับผม
เออ มีแต่ นี่ล่ะกล้วยกล้วยสมัยใหม่กล้วยสายพัฒนา
ครับผม
เออมันบ่แม่นกล้วยเราเก่าตะพอตะแม่เฮาเลี้ยงเนาะ
ครับ
เออเบิ่งออกข้าวเดียวท่านละคันกล้วยสายพัฒนาเฮา
นี่แหละพี่น้องครับนี่ก็คือซุมือนี่ก็เป็นสายพัฒนากันเบิดแล้วเนาะ
เออ แมนแมนแมนมันเป็นสายพัฒนาบ่แล้วดิพี่น้อง
อ่า นะครับผมเป็นลูกพ่อพันธุ์ดังๆ
แมน
อ่านี่แหละครับผม
กันจังซี่ใส่กันกล้วยเราเก่านี่มีลูกแล้วนี่กันสูงปานนี่
<laughs> ครับผมแต่เป็นกล้วยฝูงเนาะแต่เป็นกล้วยฝูงกล้วยปล่อยเลี้ยงทั่วไปนี่อาจติดท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อซ้ำนี่เนาะ
แมน ตัว ตัวตัว ตัวนี่สิมีลูกแล้วนี่
อ่า อืม
เออขันกล้วยเราเก่าเฮาตะพอตะแม่ตะคอยเลี้ยงพุ่นละ
ครับผม
อืม
อ่าแต่สมัยหลายสิบปีขึ้นหลังเนาะเนาะ
ฮะ แม่นแม่น
เอามานี่แหละพี่น้องครับผู้ใดมักตัวที่หนึ่งที่สองหรือว่าสะดวกยกคู่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอา ยกคูเลยสบายเลย
อ่าเขามีราคาแพ็คคู่ให้พี่น้องครับนี่พี่น้องครับที่สำคัญเลยตัวนี้เด็ดมากพี่น้องครับเบื้องขา
แม่นฮะ เด็ดเด็ด ก็ดีคนละหมองละบาง
ครับขาใหญ่ดีพี่น้องครับพวกน้อยตัวนี้อืม
อืม งามเพิ่นงามโตคือว่าล่ะเนาะเอออ่ะอ่ะอ่ะ
ครับผม อ่ะก็สำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้ออ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ครับเอาอีกครับ ครับเอา
อ่ากดติดตามช่องใบบุญชาแนลขอคุยพอไก่เนาะครับ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ